นี่คือ reaction ของชายที่เพิ่งได้กลิ่นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ชายคนนี้นะครับมีความผิดปกตินะครับเรื่องของการรับกลิ่น คือเขาไม่สามารถได้กลิ่นเลยมาตั้งแต่เด็กๆ อาจจะเกิดจากการเจริญเติบโตของเส้นประสาทจากสมองมาที่จมูกมันสุผิดปกติไป และเขาก็ตัดสินใจนะครับได้รับการผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็คือมีโอกาสหายแค่ประมาณ 15%เท่านั้นเอง แล้วก็บอกว่าถ้าเกิน 2 สัปดาห์ไปแล้ว การได้กลิ่นเนี่ยไม่กลับมาครับก็คือว่าการผ่าตัดเนี่ยล้มเหลว นี่ก็เป็น reaction แรกนะครับที่หลังการผ่าตัดแล้วเขาสามารถได้กลิ่นได้นะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าคือความรู้สึกของเขาเนี่ยที่แบบเพิ่งได้กลิ่นครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาคือเขาคงกินอาหารไม่อร่อย เพราะว่าการกินอาหารมันก็ต้องได้กลิ่นด้วย ลองสังเกตเลยเวลาคุณไม่สบายเนี่ยคุณกินอาหารไม่อร่อยนะครับเพราะมันไม่ค่อยได้กลิ่น ปกติแล้วนะครับภาวะจมูกบอดหรือว่า anosmia นะครับสูญเสียการได้กลิ่นมันเกิดทีหลัง เช่นแบบสารเคมี การสูบบุหรี่ เป็นโรคทางสมอง หรือว่ามีภาวะการบาดเจ็บกระทบกระเทือนทางสมอง หรือมีการติดเชื้อทางเดินหายใจเรื้อรัง จนประสาทสัมผัสการได้กลิ่นเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็อายุที่มากขึ้นนะครับแล้วต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับถึงเขาจะผ่าตัดได้ด้วยดีและได้กลิ่นนะครับเขาก็ไม่สามารถแยกแยะกลิ่นบางประเภทได้นะครับประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่สามารถแยกกลิ่นแล้วก็รับรู้ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่เคยได้กลิ่นสิ่งนั้นมาก่อน